นายกรัฐมนตรีกันบ้างครับหารือคณะกรรมการจากองค์การนิทรรศการนานาชาติยืนยันนะครับความพร้อมของไทยต่อการเป็นเจ้าภาพ Expo สองพันยี่สิบแปด ที่ภูเก็ตไทยแลนด์นะครับนะย้ำจุดยืนว่ารัฐบาลสนับสนุนทุกด้านครับเรื่องนี้เราก็ติดตามกันมาพักใหญ่แล้วนะครับว่าปี สองพันยี่สิบแปด เราจะได้เป็นเจ้าภาพหรือไม่
ค่ะ
โดยก่อนประชุมครม.เมื่อแรกแต่ว่าเนี่ยนายอาเลงเบเจอร์นะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยคณะกรรมการจากองค์การนิทรรศการนานาชาตินะครับเข้าเยี่ยมคารวะอารือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีนะครับอ่ะก็ไปครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อสำรวจพื้นที่การจัดงานเอ็กโปวาระพิเศษที่จังหวัดภูเก็ตที่ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับภายใต้ชื่องานเอ็กโปสองพันยี่สิบแปดภูเก็ตไทยแลนด์โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตนายเรวัตอารีรบนะครับนายกอบจภูเก็ตเข้ารวมที่ตึกไทยถูกคูควาทำเนียบรัฐบาลครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการบริหารแล้วก็คณะกรรมการ บี ไอ อี แล้วก็แสดงจุดยืนประเทศไทยในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ว่าเราพร้อมนะ ให้เชื่อมั่นถึงศักยภาพแล้วก็ความพร้อมของไทยค่ะ ตลอดจนความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ของรัฐบาลที่จะให้การสนับสนุนในทุกด้านเลย เพื่อให้ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพในการจัดนิทรรศการระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ
อืม
โดยรัฐบาลเนี่ยเสนอให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพในการจัดงานดังกล่าว ภายใต้แนวคิดชีวิตแห่งอนาคตแบ่งปันความรุ่งเรือง อยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะมุ่งส่งเสริมอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ บนพื้นฐานความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคธุรกิจภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนต่างๆ โดยรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในการเป็นเจ้าภาพที่ดี เพื่อต้อนรับผู้เข้าร่วมงานค่ะ โดยล่าสุดนี้นะคะก็ได้มีการนำเรื่องนี้และเข้าหารือในมติคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีการอนุมัติในกรอบงบประมาณแล้วกันค่ะ
ครับจังหวัดภูเก็ตเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้ไทยเนี่ยมีความเหมาะสมในการเป็นเจ้าภาพจัดงานเนื่องจากเป็นหนึ่งในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ที่รัฐบาลมุ่งผลักดันให้เป็นจุดหมายของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกนะครับรวมทั้งเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุเกสและก็เป็นจังหวัดนำร่องด้านการท่องเที่ยวนะครับสถานการณ์ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาผ่านโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและก็ประสบผลสำเร็จอย่างมากด้านของนายอเลงกันบ้างนะครับซึ่งท่านก็เป็นประธานกรรมการบริหาร บี ไอ อี นี่แหละครับแกก็บอกว่าได้รับทราบถึงจุดยืนและความมุ่งมั่นของไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดงานโดยคณะกรรมการจะประเมินความเป็นไปได้ของโครงการที่ไทยเสนอตลอดจนสนับสนุนนะครับภาคส่วนต่างๆทางรัฐบาลหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนผ่านการสำรวจความพร้อมในพื้นที่ภูเก็ตและจะทำรายงานสำรวจศักยภาพของไทยนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาโครงการต่อไป
ค่ะ
ทำไมต้องอยากเป็นเจ้าภาพเอ็กโปครับน้องยิงออมเพราะการเป็นเจ้าภาพจัดงานเอ็กโปวาระพิเศษ
อืม
สองพั พันยี่สิบแปด นะอีกหกปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
มีประเทศที่เสนอตัวแข่งขันถึงห้าประเทศมีไทยเซอร์เบียสเปนอาร์เจนตินาและสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ละประเทศจะนำเสนอข้อมูลความพร้อมทั้งสามครั้งนะครับทั้งหมดในสามครั้งและบี
อืม
ไอ เนี่ยก็ลงพื้นที่สำรวจความพร้อมสถานที่จัดงานสองครั้งครับ
ค่ะ
ประกาศผลคัดเลือกกันในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าเราก็ลุ้นงานเอ็กโปงานนี้นะครับถ้าได้จัดที่ภูเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเงินหมุนเวียนเนี่ยโอ้โหรายได้เนี่ยประมาณห้าหมื่นล้านนะ
อืม ค่ะ รายได้อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็รวมลุ้นกัน
ไม่ใช่ฮิต
เพราะว่าภูเก็ตเราก็ไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
อากาศใดๆก็คือดีแมทก็ลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวปีหน้าได้รู้พ้นกันนะคะ
อืม